ทุกคนคะ เคยเห็นกันไหมคะ เขาเรียกดอกอีแดงค่ะ หอมมากค่ะ คล้ายๆกับ กลิ่น กลิ่นว่านไทยนะคะ หอมค่ะ ก็บอกว่าเอามากินสดๆค่ะ กินกับแจ่ว กินกับน้ำพริก สวยไหมคะ สวยมากค่ะ เห็นไหมคะ